สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้มีตัวเลขแม่นๆมาฝากอีกแล้วนะคะ3ตัว2ตัว3ตัวแม่นๆนะคะ มาดูกันเลยนะคะ วิดีโอนี้ทำขึ้นเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกๆคนที่เข้ามาดูมีโชคมีลาภหลับให้ได้เงินหมื่นตื่นให้ได้เงินแสนเงินล้านฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอกำลังใจจากเพื่อนๆทุกคนด้วยค่ะ ทำเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากรัฐบาลนะคะฝากช่องเลขแม่นๆมาแชร์ด้วยค่ะเราไม่สนับสนุนการพนันใดๆทั้งสิ้นนะคะเราไม่ใช่ผู้วิเศษ เราไม่รู้ว่าเลขจะออกอะไรนะคะ มาดูเลยนะคะทำเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เพื่อนๆจำ งวดที่แล้วได้ใช่ไหมคะอาจารย์ท่านนี้นะคะ ท่านให้ เด่น4กับ2นะคะมี941 148แล้วก็048นะคะ แล้วก็มี32 84 64 94นะคะ48 49แล้วก็1915นะคะแล้วก็มี82กับ91คือทุกตัวไปกลับนะคะเพื่อนๆ6เท่ากับ9นะคะอันนี้คือของงวด1ธันวานะคะเอามาให้เพื่อนๆดูนะ แล้วก็ มันก็ออก994ใช่ไหมคะก็ถูก94กับ84ถ้าใครดูคลิปนี้ก็น่าจะถูกนะคะ นี้เรามาดูนะคะว่างวดนี้อาจารย์ท่านให้อะไรนะคะ มาดูกันนะคะแต่อาจารย์ก็บอกว่า ทำเป็นแนวทางเหมือนกันนะคะอยู่ที่ บุญ อยู่ที่ดวงด้วยนะคะ แต่ดูแกมานานมากแล้วนะคะ แกก็ส่วนมากแกจะให้เข้านะคะ แกจะชี้แนวทางว่า งวดนี้เลขมาจากอะไรนะคะ มาดูกันเลยนะคะเพื่อนๆวันนี้แกให้เด่นนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมไปกลับนะคะ เด่น5กับ2นะคะ5นี่ดังมา งวดนี้งวดที่3นะคะแต่ไม่มาสักงวดเลย งวดที่แล้วดัง5ก็มา4นะคะ ชัดไหมคะเพื่อนๆ งวดนี้แกไม่ได้เขียนเน้นนะคะว่า ตัวไหนบนล่างก็คือให้เพื่อนๆไปพิจารณาเอานะคะ อย่าลืมไปกลับนะคะเพื่อนๆ682 842นะคะ864 5 857 264แล้วก็129นะคะ ตัวนี้แยกออกมานะคะเพื่อนๆไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ อย่าลืมไปกลับนะคะเพื่อนๆ อย่าลืมไปกลับนะคะ ถ้าไปกลับให้เอาแล้ว ถ้าไปกลับให้มันเหมือนจะเยอะนะคะ เพื่อนๆก็ไปกลับเอาเองนะคะ อันนี้ก็ไปกลับให้เลยแล้วกัน ไหนๆก็เขียนแล้วนะคะ ของอาจารย์ที่อันนี้มาคือแค่ตรงนี้นะคะเพื่อนๆแต่ตัวนี้ก็คือ ลองเขียนให้เพื่อนๆดูเฉยๆนะคะ เพราะว่าอาจารย์แกไม่ได้แยกออกมาให้ก็เลยลองเขียนดูนะคะ ขอให้เพื่อนทุกคนที่เข้ามาดูเข้ามาชมนะคะมีโชคมีลาภถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆนะคะมีเงินหมื่นเงินแสน กลับบ้านปีใหม่กันนะคะ มารอดูผลนะคะเพื่อนๆ16 ธันวานะคะ63นะคะขอให้เพื่อนทุกคนเฮงๆรวยๆนะคะอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆปังๆเลยนะคะงวดนี้ เพื่อนๆไปกลับเอานะคะ 6เท่ากับ9นะคะเพื่อนๆอย่าลืมนะ6เท่ากับ9 9เท่ากับ6นะคะ ขอให้เพื่อนทุกคนที่เข้ามาดูเข้ามาชมนะคะ ถูกกันเยอะๆเลยนะคะมีเงินหมื่นเงินแสนกลับบ้านปีใหม่กันนะคะ สวัสดีค่ะ